สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า สวัสดี FC ทั่วโลก มากินเย็นตาโฟเส้นหมี่กับยายติ๋วนะคะ มื้อนี้เย็นตาโฟอีกแล้วจ้า มาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นก็ขอขนม ลดความสวย2เม็ดจ้ะ2เม็ดนะคะ อยากสดร้อนๆมาค่ะมา เย็นตาโฟ เครื่องแน่นๆคือเก่าจ้ะ ยายก็มาลวกมาม่าใส่อีกคือเก่าจ้ะ เพราะว่ามีเพิ่นให้นี่มีซ้ำนี่แหละจ้ะ มีของเย็นตาโฟ นอกนั้นก็เครื่องจ้ะ อันนี้ก็เส้นมีจ้ะเส้นนั้นมาม่ายายติ๋ว เส้นไว้ๆยำๆยายติ๋วจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ เครื่องแน่นๆจ้ะ ยายใส่สปีกป่นหน่อยนึง น้ำปลาอีหยังบ่ได้ใส่พอดีเลยจ้ะ แล้วรู้สึกว่าจะบ่เผ็ดเดี๋ยวยายขอพริกนิดนึง อยู่นี่ละ ช้อนชาพูนๆเลยนะคะพริกจินดาค่ะ พริกปั่นเองนะคะ
ยังตา
ตาเอายังเนาะตา
อันนี้พากันเฮ็ดหยังไง
อาหารตามสั่งค่ะ
อาหารตามสั่งจ้า
โอ้
บ่ใหม่เด้อจ้า3 ปีละตา ตาบ่ผ่านมาซื่อๆจ้าข้าวเปียกเฮ็ดบ่ไหวแล้วนวดเส้นบ่ได้
แม่นบ่
ข้าวเปียกเศร้ามา4 ปี 5 ปีแล้วตา
เอามาชิมมึงดูว่าอันอีหยังก่อนอีหยัง
มีข้าวผัดมีผัดกะเพราข้าวผัดธรรมดาข้าวผัดหมูผัดทะเล สั่งเบิดมีออเดอร์อยู่หันตาอ่านมึงเลย
ยังบ่ทันได้อ่านเหมือนเว้ยทั้งนี้ของใช่เลย
จ้าเอาไปอ่านยืนอ่านสักก่อนแล้วค่อยสั่งราคาก็อยู่หันละ
นั่งก็ได้ตา
โอ้
นั่งก่อนนั่งกินอยู่โต๊ะหัน
เดี๋ยวเด้อ มาเอามาชิมก่อน
เอามาซิมนะตาสิเอายังเอามาซิมน่ะ
อันยังก็พัด ยังก่อน เอา พัด
ข้าวผัดบอก ถ้ากินเผ็ดบ่ได้ก็สิแม่นข้าวผัด
<laughs> พัดยังก่อนคือ
กะเพรา
เดี๋ยวเด้อกะเพราละมาเอามาชิมมาลองดู
กะเพราหยังจ้า
กะเพรานี่แหละมา
มีหมูมีเนื้อมีกุ้ง
เอาเนื้อลูก
เนื้อกะเพราเนื้อ
มาแล้วมันบ่เผ็ดดี โอ้
มาจะมาพี่น้องจ้ะ
มันเผ็ดดีเหรอ อ่ะ
มากินก๋วยเตี๋ยวเด้อกินมาม่า
เอารถ
เย็นตาโฟ
อันเลขเขียนลงไปหัวตามันตัวกัน
ใส่กล้องบ่ตา
มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้ากินน้ำกันเด้อจ้า
พอลูกก็บอกว่าพ่อสิซื้ออยู่ดี โอ้
นั่งโต๊ะเลยจ้ะนั่งโต๊ะมาหินอ่อนรอเลย
อันนั้นก็ รอก็รอทากะทาแล้วพ่อเลย กันมองอื่นนี่พ่อก็บ่ทาแล้วกันนี้ตั้งแต่ไปเนี่ยอัน ฝันดีบ่ล่ะ โอ้ อันนี้ก็ฝันบ่ดีก็แจ้งหัวเว้ย
เจ้าซื้อ
โอ้ ย หมดตัว จริงจริงจริง
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเด้อเขามากินน้ำยายติ๋วจ้า
เอาไม่เผ็ดใช่ไหมตา
ยายติ๋วก็เป็นร้านค้าก็จะมีเสียงลูกค้าเข้ามาเฮาก็ต้อง
เอาไม่เผ็ดใช่ไหม
take care ลูกค้าเฮาคือกันจ้า
แต่เอามาโลด ต้องกินแบบที่แบบแต่ก่อนนะ
กะเพราเนื้อ
ผัดแกงโก้แกงอ่อม
มีเป็นกับกับมี
นี่อยู่วันนี้
จ้าเฮ็ดเป็นกะเพรากับมี
สามอย่างเนี่ยผัดแกงโก้แกงอ่อมแกงเผ็ด โอ้แกงแม่ติ๋วนี่มันเป็นไหนโอ้แกงแม่ติ๋วนี่อาหารตามสั่ง
จ้า
แซ่บ
โอ้ยมัน มีบ่ได้ยังเลยหน่อยเลย
ตาบ่มาจะปีละตาบ่ขี่รถทัน
คะน้าหมูกรอบแกงเผ็ดรวม
แกงเห็ดรวม
บ่เป็นคือคณะหมูละที่เข้ามากินนั่นน่ะ ตะกี้
จ้า
โอ้
กะเพรา
เนื้อกุ้งหมึก ทะเล
ถ้าเนื้อจะแพงแน่เนื้อกับหมูกับทะเล เพราะว่าเนื้อมันถูก
เอามาที่ไปนี่แหละก่อน
จ้านั่งรอเลย
โอ้ย
แซ่บจ้ะ
แม่บ่น่ะ
ยืนเดียวลมเด้ตา ผมแห้ง
โอ้บ่ได้มาหาด่วนน่ะ ติ๋วเอ้ย ไปอยู่บ้านนอก
เอาบ่ได้ยุ่นนี่แล้ววะตา
อยู่กับเที่ยวเอาดีละ แต่ซื้อเลขก็ไม่ได้ซื้อเว้ย
อยู่นี่ก็บ่ได้ขายโดนแล้วจ้า
แม่น
เศร้ามาหลายปีแล้วตา
เปิดมาแล้วบอกอะไร
นี่ก็เศร้าหลายปีแล้ว
แซ่บแซ่บ จ้ะ
แต่ก่อนโควิดก็ 2-3 ปี
จะเป็นเนื้อชุบแป้งทอดเพิ่นเอามาใส่กับเย็นตาโฟเนาะ
เศร้ามานี่ 10 ปีแล้วบอก
แล้วยกกับไม่แขวยำแม่บ่ยำแม่
เอา มา
ตาจะเอาเป็นเนื้อชิ้นน้อยบอกคือเนื้อชิ้นใหญ่บอกเขาเด้อจ้าบ่มีแขวยำเด้ เอาซอยน้อยๆให้ตาเด้อลูก บ่ซั่นเราได้เคลียร์เนื้อถิ่มเบิด
ก็แต่แล้วเรียนลืมลึกเอาดิ
เฮ็ดตามลูกค้า
เอาไข่ดาวด้วยไหมตา
เออบ่หรอกลูกออกมา
เอาแต่กะเพราเนาะ
เออเอามาอันนี้ก่อน มือหลังมันสิมีละแหน่
จ้า อยากซื้อหุงเขาไว้อยากซื้อไปกับก็ได้จ้า
เออ เออ
ราคากลับกับต่างหาก
เออ
แซ่บๆ
จ้า บ่มีขี้ข้านหุงเขาซื้อแบบแยกเขาแยกกับก็ได้จ้ามีเขาหุงขายถุงละ10 บาท หนูขายโดดแล้วตาบ่มาแวะมาซองจักเทื่อเด้
เออเอา
ขายนานแล้ว
คันยามมื้อเช้ามันอันเขาเปียกคือเก่าบ่ล่ะ
บ่จ้าบ่ได้ขายแล้วบ่มีแห้งนวดจ้า
เว้า
หลังมันเดาะตา นวดบ่ได้ เอ็นไอ้นั่นเอ็นมันลอกใต้กระดูกสันหลัง
เออเอา
แต่ยืนโดนแล้วยังยืนบ่ได้เลยตาเอ้ยแต่หักอยากเฮ็ดอยากหาเงิน
โอ้ยเลยเอาขายดี
อยู่ซื่อๆบ่เป็น
อยู่ซื่อๆบ่เป็นตา
โอ
มีแต่อวยอายหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
้
ได้หาได้10ก็เอา
แท้ๆละ
ท่านอยู่บ้านทงอยากกินถ้ามันแซ่บก็บอกไอ้แหม่มสั่งไล่แม่นก็ได้ พิมพ์เข้าไปว่าคั่วแม่ติ๋วอ่ะเข้าไปในไล่แม่น
ลูกก็ ว่า อยากเนี้ยมันไปหากินเอา มันก็สิไปหากินเอาเลยล่ะ คัน พวกมึงจิ๋วมันอยู่ขายใช่แล้วว่าซั่น มันไปเต้นนั่นอยู่หั่นนะ
เลือดเลยจ้ะเลือด
มันว่าอยากยังไปหากินเอา
เดี๋ยวติ๋วก็จะกินต่ออยู่มันจะยาวเนาะขอจบคลิปจ้ะ
แต่ว่าพอ
ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบายเลิฟๆทุกคนจ้า
มาขี่เบิ่ง ขี่รถมาเบิ่งนี่เนี่ย